สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาใช้งานเจ้าปากกา test ไฟแบบมีเสียง ซึ่งเราจะมาลองใช้งานดูครับว่า ตัวนี้จะใช้งานได้ work ขนาดไหนหรือว่าจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านครับท่านผู้ชม กดนะครับท่าน เลื่อนมา โอเค ครับ เดี๋ยวเราจะลองดู ตัวนี้ก็ท่านผู้ชมซึ่งตัวนี้ผมได้ mark ตำแหน่งไว้แล้วว่าอันไหนเป็นสาย L สายลายนั่นเองหรือว่าจะเป็น neutral อันดับแรกเราจะใช้ไขควง แบบที่เราเคยใช้นะท่านผู้ชม เช็คดูก่อน ไฟแดงครับท่านผู้ชม แดง ทีนี้ เราจะมาใช้แบบ test เสียงนะท่าน ทีนี้ เราจะลองเช็คสายดู สายนี้แบนนะท่านเราจะแตะทีละข้าง ฝั่งแบนเนี่ย ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้แตะ โอเคครับ ไม่ต้องติดสายมาก ตัวนี้ก็สามารถที่จะเช็คไฟได้ว่าไฟมีมาหรือไม่มี ซึ่งผิดจากตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้ต้องสัมผัสไปที่ เนี่ย ที่ทองแดงอย่างเดียว ถึงจะมองเห็นได้ ทีนี้เราจะใช้ประโยชน์จากตัวนี้ท่านผู้ชม พรุ่งนี้จะลองใช้ตัวนี้ไปซ่อมงานดู โอเคครับ เราจะมาลองใช้ปากกา test ไฟในการซ่อม ก่อนที่เราจะเอาเซนถุงดำคุมเซ็นเซอร์นะครับท่านผู้ชมเราเช็คสายไฟเข้าก่อน เส้นนี้มีไฟครับ เส้นนี้เป็นสาย neutral ส่วนสายนี้เป็นสายออกนะครับท่านผู้ชม สายสีดำเนี่ยมันใกล้ สายเนี้ยเป็นสายออก สายนี้ครับเป็นสายออก สายสีดำนะ ส่วนสายนี้เป็นสายไฟเข้า ทีนี้ถ้าเราคุม ถุงดำเสร็จปุ๊บสายนี้ต้องมีไฟครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราคุมเซ็นเซอร์แล้วทีนี้เราก็จะมาวัดสายสีดำครับ สายเส้นเนี้ยที่ว่าไฟต้องออกมา สายออกแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนเส้นนี้ไฟเข้า นี่ไฟออกแปลว่าตอนนี้ไฟออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะไล่ไปดูครับว่า เป็นเพราะสาเหตุอะไรหลอดนี้ถึงไม่ติด โดยเราจะใช้ปากกา test ไฟครับในการตรวจสอบครั้งนี้ หากเราใช้ไขควง test ไฟนะครับ ตัวนี้ถ้าหากเราใส่ถุงมือ ตัวนี้หลอดก็จะไม่สว่างยิ่งตอนเราซ่อมตอนช่วงกลางวันนี้ด้วย แสงสว่างจากตรงหลอดเนี้ยเราก็จะมองไม่เห็น ซึ่งก็ไม่สะดวกเราจะใช้ตัวนี้แทนนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะส่งเสียงหรือว่า หากเราใส่ถุงมือนะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ยังทำงานได้ จากหลอดไฟนะครับท่านผู้ชมไล่ตามลงมาครับ ก็จะมามีสายอยู่หนึ่งเส้น ซึ่งเราก็จะไล่ ตามสายขึ้นไปเลย หลังจากไล่มานะครับก็จะมามี สองเส้น ซึ่งจะดูนะครับ มีเส้นหนึ่งส่วน สายก็มีเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใช้ปากกา เทสไฟครับดูว่า ไฟมาก่อนไหมอันดับแรก เส้นที่หนึ่งครับ อย่าห่างๆไว้นะครับท่านเส้นหนึ่งไม่ติด เส้นสองเส้นสองก็ไม่ติดเราไล่มาครับท่าน เส้นนี้มีไฟนะครับท่านผู้ชมแต่สังเกตดูที่สายครับ สายตัวนี้เห็นไหมครับไม่ดังละ ดูใกล้ครับอันนี้มีไฟ ผ่านมาไม่มีไฟ พูดง่ายคือเนี่ยถ้ามาจิ้มตรงนี้มันจะไม่มีไฟ แต่ถ้ามาจิ้มตรงนี้มีไฟแน่นอน แปลว่าสายเนี้ยต้องหลุดหลวมนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้ทำการแกะมาแล้วครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าสายไฟต่อไว้ ไม่กี่รอบท่านผู้ชมนะ นิดเดียว เดี๋ยวผมจะมาทำการ สายนี้ใหม่ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย มีไฟมาละ มีมาละซึ่งตอนแรกจะไม่มี แต่ว่าตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมมันรวมเดี๋ยวผมจะต่อตรงนี้ใหม่เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นประกายไฟแตกครับแป๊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 บ โอเคต่อไม่ใหม่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับท่านผู้ชม เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะแยกจุดเสียได้ครับท่านผู้ชมว่าเป็นที่หลอดหรือว่าเป็นที่ สายไฟ ถ้าหากว่าเราไม่มีปากกาเช็คไฟครับท่านผู้ชมเราก็ต้องมาใช้ไขควงเช็คไฟไล่สายดูว่ามีไฟมาไหมซึ่งตัวนี้ก็มีประโยชน์ ทำให้เรารู้ได้เร็วครับว่าไฟมาหรือไม่มาเพียงเท่านี้เราก็สามารถซ่อมได้ง่ายๆท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม